กราบสวัสดีครับ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งและ FC ศิลปินในเครือสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ มื้อนี้ครับ กะเป็นข่าวเศร้าอีกหนึ่งข่าวของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ด้วยการจากไปของครูเอนะครับผม ด้วยการจากไปของครูเอ เมื่อเวลาตี 5:20 นาที บรรดาศิลปินและคนในองค์กรนะครับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ก็ร่วมกันโพสต์อาลัยนะครับ อย่างของน้องปามี่นะครับ อิทธิชัยตื่นมาไม่อยากเจออะไรแบบนี้เลย มาจุกแท้ ต่อไปใครจะพาไปเลือกปูเลือกอาหารทะเลอร่อยๆอีก เป็นทั้งแม่เป็นทั้งครูทั้งพี่น้อง ขอให้ครูไปสู่สุคติ ผมเชื่อว่าครูสัมผัสได้ พวกเรารักครูมาก RIP กิติทองวานิชนะครับ แล้วกับเบลบัดดี้ดีไซน์นะครับ อาจจะเป็นหมู่เพิ่นนะครับ ผมกับโพสต์หลายคนครับ โพสต์ไม่ว่าจะเป็นเสี่ยนนท์นะครับ แล้วก็หลายๆคนนะครับ ศิลปินนะครับ น้องบอมนะครับผม แล้วก็ผู้ใดนี่ แล้วก็อั่งเปานะครับ ก็เฮาได้ข่าวมา ก็เห็นตามข่าวนะครับว่าครูเอนะครับ ได้กลับไปรักษาตัวนะครับ ตั้งแต่เดือนก่อนบ่ เดือนก่อนเหลือกันยา สิงหา กันยา บ่แน่ น่าจะเป็นช่วงกันยาหรือเปล่าครับ <coughs> ช่วงกันยาสิงหานี่แหละครับ ก็ได้กลับไปพักรักษาตัวนะครับ อยู่บ้านนะครับ บ้านอยู่หัวหินเนาะ แล้วก็พี่อั่งเปาเป็นคนไปส่ง แล้วก็มีน้องๆศิลปินก็ได้โอนเงินไปซอยนะครับผม ส่งครูเอกลับบ้าน ซึ่งอาการป่วยก็บ่รู้ว่าเป็นอีหยังนะครับ แต่น่าจะหนักอยู่จนได้จากเฮาไปนะครับ ก็รักษาตัวก็อยู่ได้ประมาณเดือนกว่าๆ ถ้าผมจำไทม์ไลน์บ่ผิดน่าจะประมาณเดือน 2 เดือนนี่ละมั้งครับ แต่บ่น่าถึง 2 เดือนดอกเนาะ แล้วก็มื้อวานก็มีศิลปิน บ่ว่าจะบอสโจ อีหล่า อุ๋งอิ๋ง ศิลปินหลายๆคน สาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็คนเคยร่วมงานจากครูเอกะโพสต์ถึงครูเอกันเบิดทุกคนนะครับผม แล้วก็จนมามื้อนี้ก็ได้รับข่าวเศร้า ตี 5:20 นาทีนะครับผม กะเพิ่นได้จากไปด้วยอาการสงบนะครับ กะเป็นที่ประจักษ์ผลงานที่ครูเอนะครับ อยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นผู้ดูแลอีหล่าและเป็นผู้ดูแลศิลปินนะครับ หลายผู้หลายคนนะครับผม กะเป็นอีกหนึ่งบุคลากรคุณภาพที่ น่าเสียดายนะครับ แต่กะเพิ่นได้จากไปด้วยอาการสงบ กะร่วมกันอาลัยเนาะ ครูเอก็เป็น ไปเห็นเพิ่นอยู่หลังเวทีเพิ่นก็ดีนะครับ ทักทาย FC ทุกคนนะครับ เป็นคนที่ไม่ถือตัว เป็นคนที่เป็นกันเองนะครับผม เฮาไปเบิ่งแหน่ว่าผู้ใดนี่ โรส สรัญยูนี่ครับ กะโพสต์นี่ โจโจ้กะโพสต์นี่ น้องแบม น้องบอม เปียกนะครับผม โอ้ย หลายผู้หลายคนพี่น้องที่โพสต์ไว้อาลัย หันดวงวิญญาณครูเอรับรู้ได้นะครับ ก็จะได้รู้ว่ามีคนฮักลาวหลายนะครับผม ทั้งเป็นทั้งศิลปินและผู้ร่วมงานเพื่อนฝูง FC แฟนคลับของสาวน้อยลำเพลินโชว์ สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC แฟนคลับหลายๆคนนะครับ ก็เป็นห่วงใยเนาะ หลายผู้หลายคนก็ได้ถามข่าวถามคราว อาการครูเอเป็นจั่งใด จนมื้อนี้นะครับ ได้ฮู้กันแล้วว่าเพิ่นได้จากไปด้วยการสงบตี 5 เนาะพี่น้อง กะเป็นที่น่าเสียใจ จักสิว่าจั่งใดล่ะเนาะพี่น้อง เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดา กะอาจจะพักผ่อนบ่เพียงพอ ด้วยการเดินสายนะครับ ก็เป็นได้ แต่บ่รู้ว่าเป็นจั่งใด กะนี่แหละครับ เป็นกำลังใจให้ผู้อยู่ก็สู้ต่อไปนะครับ ลูกเต้าเหล่าหลาน สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ร่วมเป็นกำลังใจให้ ก็เดี๋ยวรอติดตามอีกรอบหนึ่งครับ ว่ารายละเอียดการบำเพ็ญกุศลศพของครูเอนี่สิไปตั้งอยู่ใดเนาะครับ ฌาปนกิจวันไหนก็เดี๋ยวสิได้มาอัปเดตให้เบิ่งเด้อพี่น้อง นี่ครับ แบงค์ร้อย น้องแบงค์ร้อย แดนเซอร์สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะ พี่เหนื่อยมากๆ ใช่ไหม พี่อยากพักผ่อนใช่ไหม งั้นนอนพักผ่อนนะ พักให้สบาย นอนพักให้สบายนะ พี่เก่งมากๆ แล้ว หนูรักพี่มากๆ เลยนะ เดี๋ยวหนูกับทุกคนไปรับพี่ตอนเช้านะ นี่ครับ กิตติทองวานิช น้ำหวานสุมินตาคงเหนื่อยมากแล้ว RIP กิตติทองวานิช เสี่ยบี้นะครับ สุทธิพงษ์ เสี่ยบี้ประทีปนะครับ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ ไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์นะครับ กิตติทองวานิช นี่ไก่โต้ง ลามินชนาทิพย์ เมคอัพนะครับผม RIP เพื่อนกับกูก็แทบไม่ได้คุยกันเลย มึงกับกูรักกันมาก ขอมึงเดินทางสู่เส้นทางที่ดี เส้นทางปลอดภัย ที่ยาวไกล ชาติหน้าฉันได้กลับมาเป็นเพื่อนรักกันอีกนะมึง นี่พี่น้องเนาะ แคนดี้ สุจิตตา แม่ไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหม นี่ครับ หลายคนก็ยังไม่เชื่อนะครับผม อเนิร์ด หลับให้สบายนะแม่เอ กิตติทองวานิช ขอบคุณที่เอ็นดูหนูลูกสาวคนนี้เสมอมา นี่ครับ ณภัทรประภานะครับ ครูเอสาวน้อยเพชรบ้านแพง หลับให้สบายแล้วนะคะ พี่เอขอให้ไปสู่สุคติ พี่ก็สู้สุดแล้ว ไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์นะคะ นี่ สอนุชนะครับ ก็ได้โพสต์นะครับผม เจ้า คำเดียวสั้นๆ และรูปนะครับ แล้วก็คนคอมเมนต์หลายนะครับผม แล้วก็พ่อกรรชัย ธนดล เครือโสมนะครับ พ่อกรรชัยก็ได้โพสต์ RIP ไปสู่สุคตินะครับ ครูเอไม่เหนื่อยแล้ว นี่พี่น้อง แทบไม่น่าเชื่อ หลายๆ คนนะครับผม โพสต์ คุณแม่ของเสี่ยนนท์ก็มาคอมเมนต์นะครับ ในช่อง ในใต้โพสต์ของซอนุชนะครับ ขอแสดงความเสียใจด้วยจ้า หลายๆ คนนะครับ ได้มาแสดงความเสียใจนะครับ เป็นที่ช็อกครับ ช็อกกันเลยแหละ ว่าเป็นหยังครูคือได้จากไปไวขนาดนี้นะครับผม เอา ก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวนะครับผม ทองวานิชนะครับ หรือครอบครัวของครูเอนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคน องค์กรสาวน้อยนะครับ ที่ได้รับข่าวไม่ดี ข่าวร้ายตั้งแต่เช้านะครับผม ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่สู้ต่อนี่นะครับ สุขภาพนะครับ ดูแลสุขภาพกันแน่เด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่าจะเป็นผู้ใดก็ได้ แฟนคลับแฟนเพลง ศิลปิน ผู้บริหารนะครับผม กะดูแลสุขภาพนะครับผม เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ ก็ร่วมกันอาลัยนะครับ ครูเอ สาวน้อยเพชรบ้านแพง ได้